ตั้งขากล้องกับบริยูเด้อชุมเจ้าเห็นอยู่บ่ล่ะเบิ่งลองเบิ่งเห็นบ่เห็นกันอย่าเนาะ นี่นะมาถ่ายให้แม่หน่อยลูก เขาสิถ่ายทิปน้อยร้อยลีลาเด้อถ่ายให้เด้อพี่น้องเด้อ ทิปน้อยลีลาเอาถ่ายให้แม่หน่อยลูก โอ้ยบ่ได้ใส่ลูกแต่โดนจับเด้อวางได้แม่นะแน่เบิ่งห้างมดแดงแม่จับนี่ เห็นเห็นบ่
เห็น
เห็นเด้อ โอ้ เห็นบ่ลูก
เห็น
เห็นบ่ จบลายเห็นบ่ไข่มัน
เห็น
โอ้ยเจ็บหลายลูก
แม่เขาเขางอแข็งแบบนี้
โอ้ยเก่งหลายลูก
มันขับรถแดงหลาย แม่ขับรถแดงหลาย ได้แล้ว
ยังไม่ลูกยังขึ้นมา
อืม
เห็นบ่ลูก
เห็น
แม่ไปกระตาแม่ผู้เด้อผู้เด้อ เบิ่งดูนี่
แม่ตัวนี้มีตัวนี้ก็มีหลายหลายหนึ่ง อยากกินไข่มดแดงเด้
โอ้ยจับดีๆ
แฟมิลี่
เห็นบ่ลูก
แผนแฟมิลี่ แม่ตัวนี้ก็มีอุ้ยตัวนี้ก็มี แม่คำตีนเด้
โอ้ยบ่ได้กล้องบ่ได้วิดีโอซะแล้วเนาะ เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่แน่มึงดู
เห็น
โอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย ให้เทน้ำทิพย์จับกล้องให้ รีบไหลอันนี้กะ
แม่เอานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไหลลูก
แม่คันบะ
อืม มันไหลพี่น้อง อย่าขึ้นมาเด้ออย่ามาเด้อ
แม่เมื่อยแล้วกล้องอันนี้เด้มันจะ
เออแป๊บเดียวลูก
บอดนาทีหนึ่งแบงยังบอดนาทีหนึ่ง ไม่ตั้งกล้องอันนี้ ในคันนี่
หมดหมดยับไปลูก ไปไปจะมองดิ จะมอง
แม่จับกล้องแม่ แม่ยังพอแล้ว กดก็ได้
ไปมามามา หมดกัดเอาแถวว่ะ คอยถิ่มกระตาหมดใส่นะอ่างน้ำอ่างเลี้ยงปลาเลยให้มันจุ่มน้ำแบบนี้ อ้าตัวถิ่มกระตา เอาเออ หมดหลายนี่ เออเออเออ มันกัดหลังข่อย เอาแล้วเอาแล้วกัดหลัง อืม โอ้โหไตขึ้นเฮือนน้องข่อยเต็มหมดเลย อืม มันกัดจุ๊บเจ้าไว้ อ้าบริเวณค่ะประเดงมาในสิบสามปีละ นั่น <laughs> หมา กัดหมาพี่น้องไปทำไมมาอยู่อย่างนี้นี่ไปไหม อีหมากับมาคดอยู่นี่นี่แม่มันเต็มอยู่นี่ โอ้ ปลากินเถอะเจ้า ให้ปลากิน นั่นปลากินเซยนั่น อืม โอ้ อืม มึงเนี่ยไข่มันนะสุเจ้า ให้ปลากินแม่มันนี่ ไปไปไป ไปขอสิพาไปเบิ่งหลังจากแม่มันออกหมดแล้วสุเจ้านี่มันก็หลายหนึ่งนี่นะ เฮ้ยจ้าพอดีใส่ต้มปลาคอมือแรง จั่วเลยพี่น้องหลายเติบแม่มันก็บอกออกพอดีใส่ต้ม สบายดีสบายดีตอนค่ำพี่น้องสบายดีเด้ออาหารแรงเฮามื้อนี้ก็คือต้มปลาคอใหญ่ปลาคอนี่เอามาแต่นาเด้อซุมเจ้าเด้อเอามาแต่หนองนาที่ข้อยเคย ไปเอากับน้องข้อยหั่นแหละ นี่ ใส่ก็ประมาณอาจสิเกือบโลหนึ่งแคม แคมฮอดก็แคมบ่ฮอดก็ยังยังน้อยหนึ่งซุมเจ้าแช่ตู้เย็นเมียนหาก็มาทำความสะอาดซอกเก็ดเรียบร้อยจากนั้นเฮาสิไปทำการคั่วคั่วแล้วเฮาก็สิมาแกงใส่กับไข่มดแดงเด้ไข่มดแดงที่ข้อยไปอะนะ ไปแย่อยู่เฮือนน้องข้อยนี่ เด้ หลายเติบเจ้าเอ้ยแคมซื้อเพิ่นก็ร้อยบาทบ่ได้ซ้ำนี่ค่ะ ไปติดตามตอนนั้นน่ะแกง ปลาคอใส่ไข่มดแดงกันเลยจุเจ้า โอ้ยหม้อต้มปลาข่อยฟดแล้วบ่เนาะคือไฟก็คือยังบ่มีบ่สมเจ้า โอ้ยหม้อต้มปลาข่อยฟดแล้ว อันนี้ ตัวปลายมันไข่ปลายมันข่อยก็เลยเอามาต้มใส่เลยหม้อกำลังฟดสมเจ้าไปไปเอาปลาคออยู่ตู้เย็นมาใส่กันเลย ปลาคอน่ะข่อยคั่วเมียนเหียมห้อยเลย หลังจากข่อยไปแย่ไข่มดแดงแล้วข่อยก็ไปคั่วคั่วปลาคอนี่เด้ปลาคอตัวบากใหญ่นี่ ข่อยเป็นคนคั่วเองนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่ ข่อยใส่เกลือแป้งนัวข่อยใส่เหี่ยมห้อยเด้อเจ้าเด้อเพราะว่าข่อยข้างหม้อปลาเมียนให้มันฟด ข่อยจะไปเอาบ่วงก่อน อืมอากาศก็ร้อนร้อนพี่น้องเอ้ยร้อนอีหลีหรอพาจังสิมากินต้มปลาคอใหญ่อยู่บ้าผู้ใด บ้านบ้านบ้านเจ้าอากาศร้อนบ่ เอาปลาลงเลยเด้อสิอันนี้ปลามาแต่นาได น้องเอามาตั้งแต่สองสามมื้อก่อนพุ่นละ ตัวบักใหญ่ ประมาณโลหนึ่งเลยละไซส์โลหนึ่งไข่ก็บักใหญ่ ข่อยเอาปลาลงเลยเด้อสิเจ้าตัวบักใหญ่เห็นบ่บักหลายตอนได้เป็นสิบปลายตอนบ่ เดี๋ยวนี่เด้ไข่มันนี่เด้ นี่เด้ไข่ปลาดุกเออไข่ปลาดุกว่าไข่ปลาคอ อากาศร้อนอีหลีอีหลอเจ้าเอ้ย เฮาสิบ่คะลนมันเด้อเฮาสิเอาปลาใส่แล้วเฮาสิจงเมียน ปลาเมียนให้มันฟดก่อนแล้วเฮาจังสิคะลน เพราะว่า ปลาธรรมชาติบ่ปานใดดอกความคาวเพราะว่าข่อยทำความสะอาดเมือกมันยังเหี่ยมห้อยเลยเฮาสิปลามันฟดก่อนถึงเจ้าแล้วมาติดตามกัน หลังจากเฮาเอาปลาลงแล้วข่อยก็สิไปเจาะเบิ่งก่อน ว่าหม้อข่อยฟดแล้วบ่ อืมถึงเจ้าความมัน ความมัน ต้มส้มปลาคอใส่ไข่มดแดงไข่มดแดงกันแย่เองสุดเจ้าไปข่อยสิพาไปเบิ่งไข่มดแดงข่อย ข่อยทำความสะอาดใส่กระถุงแช่ตู้เย็นเมียนเหี่ยมห้อยสุดเจ้า แทนแทนแน่นี่ ไข่มดแดงข่อยไปไปแกะเบิ่ง ไปแย่ไข่มดแดงบางคำนี่อยู่เฮือนน้อง สามสี่หังได้หลายเติบสุดเจ้าคำซื้อหมูก็ร้อยบาทพู้นแหละ กล้องก็ตั้งบ่ได้เบิ่งข่อยสิแกะก่อน ขากล้องก็บ่มีตอนถ่ายนะ จับก็บ่ได้ตั้งก็บ่ได้มันเป็นขี้หิน นี่คุณเจ้าไข่มดแดงอันนี้ข่อยแย่เองกับมือคนน่ะนะจับกล้องให้ข่อยก็คือลูกข่อยเอง กระถุงหนึ่งซื้อหมูนี่ประมาณร้อยบาท หมดนี่ประมาณร้อยบาท ข่อยก็เป็นลูกสาวไร่สาวนานี่แหละสมเจ้าเอ้ยแต่น้อยๆก็หาหน่อไม้ขุดจิโร่หากระปูแย่ไข่มดแดงขายมักแตง สามารถไป จังหน่อยถ้าหม้อเฮาฝนเฮาจังสิเอาอันน่ะไข่มดแดงลงสมเจ้า อืมฝีมือข่อย เออเออหมดกัด ข้อยสิเอาไข่หมดลงเลยเด้อเจ้าเด้อ บ่ไหวแล้วข้อยฮ้อนแล้ว หม้อกำลังฟด ไฟก็บ่เฮือง สิใส่ถ่านก็เสียดายมัน ก็เลยเอาไม้มาทิ่มใส่ ป้ามันฟดก่อนเจ้า ว้าวฟดแล้วพี่น้องฟดแล้ว ก็สิคะลนแล้วเด้อบาดนี้ ว้า ต้มปลาคอใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่ ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ ข้อยใส่แป้งนัวเกลือปลาแดกเรียบร้อยแล้วเด้อ บัดนี้ข้อยสิใส่ไข่มดแดงเลยคุณเจ้า ใส่แล้วข้อยก็สิปะให้มันสุก ข้อยสิบ่คะลน ข้อยสิปะให้ไข่มดแดงข้อยสุกจักเล็กจักน้อยแล้วข้อยจั่งสิมาซิม ซิมแล้วข้อยจั่งสิใส่อันนั้น ใส่ผักอีตู่พี่น้อง เบิ่งคะลนให้จะเบิ่งอืม ต้มปลาคอใส่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ยสุดยอด มามาพะยากอากาศร้อนๆนี่มาสดต้มปลาคอน้ำข่อย มาเด้อมาเด้อพะยากเด้อ สุกแล้วพี่น้องต้มปลาคอข่อยสุกแล้วสุกแล้วบาดนะ ข่อยสิใส่ผักบัวละ ข่อยสิใส่ผักอีตู่นำเด้อเฮ็ดคือแกงนี่แกงส้ม ใส่ผักอีตู่ไปเลย เฮ็ดคือต้มส้มนี่นะพี่น้องต้มส้มแบบใส่ผักอีตู่นำหั้นน่ะใส่หัวผักบัว ว่าสิใส่อะนะข้าวเบื่อยาละ ไข่พี่น้องไข่ปลาคอไข่ปลาคอว้าว ไปไปไป กำลังสุก ตักไปให้ลูกแล้วก็ตักไปให้แม่กิน มาเด้อมาเด้อมากินน้ำแม่ทิพน้อยร้อยลีลาเด้อฝากติดตามช่องทิพน้อยร้อยลีลาเด้อพี่น้องเด้อ มีสาระบ่มีสาระก็ฝากติดตามหน่อยเด้อ ไปไปกินกันเลย